โลกีไม่เห็นพูดเลย แม่เขาก็พูดจ้ะ
ครับ นี่หลวงพี่แนงที่ฝันเห็นตรู
เขาเรียกอะไร เรียก
ตรู
เรียก
แม่เขาเรียกตรู
อ๋อ ตรู ไซ
ไซ ครับ ตีนกีไทยก็เรียกไซ
ลอก
นี่โมเขาเรียกตรู ไอ้ตรู ตรูเมียนตรันยาง ใช่ไหม
ลอก ยังว่าลอก ลอก
ตรู
เขาให้ผูก ตรู เขาไม่ให้ผูกด้วยกันเลยนะ เขาให้ผูกฝั่งนู้นอันหนึ่ง ฝั่งนี้อันหนึ่ง
แล้วปลามันเข้าช่วงไหนต้องพี่แนง
เข้าฝั่งนี้
เข้าฝั่งนี้ ออกทางไหน
ฝั่งนี้
ออกทางไหน
เทออกฝั่งนี้
ออกฝั่งนี้
เทออก
อ๋อ ต้องมีเทคนิคในการเทออก อ๋อ
ก็จะเป็น มันจะเป็นปิดเอาไว้อย่างนี้ ลักษณะ ลักษณะอย่างนี้ แล้วก็ไปใส่ตามน้ำ อันนี้จะใส่ตอนเวลาหน้าหนาว ทำไมหลวงปู่ถึงบอกว่าให้มาผูกรอบไว้ให้ เพราะว่าใกล้ถึงหน้าหนาวแล้วเข้าพรรษาแล้วก็ปลาเริ่ม ปลามันจะเริ่มขึ้น
จะไปใส่ตรูแล้ว
จะไปใส่ตรูแล้ว
ครับ ก็มะนาเขาจึงบอกให้ไปเตรียมรอบเตรียมใส่อะไรเอาไว้ เพราะว่าเข้าพรรษามันเดือน 7 เดือน 8 เดือน 9 มันก็ปลาก็เริ่มขึ้นนะ ก็เริ่มใส่แล้วทีนี้
ในชีวิตเคยใส่ตรูไหมเนี่ย
เคยอยู่
เคย ทุกวันนี้ยังใส่ อยากใส่ไหม
กำลังมัน
ครับ
ไม่กล้าใส่ทุกวัน
ไม่กล้าใส่ ทุกวันไม่ได้ฆ่าปลาแล้ว กินแต่ปลาตาย
อ๋อ
ปลาเป็นไม่กิน
ถ้าปลาเป็นไม่กิน
กบตาย
ตาย
อ๋อ คือเอาไปขังไว้จนตายน่ะนะ หรือว่าไง
ซื้อ
แล้วซื้อเขาอย่างเดียว
ซื้อ เสียภาพพจน์นะ
หาตรู ตรูสอง ตรูสองก็สองเนาะ
จอง
ตรูสองก็สอง
ตัดเจ็ดเลย
อ๋อ ไม่ใช่หลวงปู่ให้เตรียมจะมาใส่เงินบ่ ฮะ
โอ้ เต็มนี่เฮ็ดจังได๋
เขาน่ะ จะให้พี่
เต็มจุ เต็มตรู
รวย
อ๋อ ตรูนี่คือดัก
เงินดักทอง
ดักเงิน ดักทอง ดักสิ่งที่ดีๆ เนาะ
จ้า
มาผูกไว้ที่กระท่อมหลวงปู่ด้วยเนี่ย โอ้ นี่ไม่ใช่ธรรมดา อ่ะ ตรูคู่หนึ่ง ตรูก็สองเลยเด้อ
ถ้าปู่ไม่บอกจะคิดออกไหมเนี่ย คิดไม่ออกหรอก
คิดไม่ออกนะ ทำไมปู่ไม่เข้าฝัน
เขาน่ะลึกล้ำขนาดนั้น
จริงๆ จริงๆ นะ ธรรมของหลวงปู่น่ะเยอะ
ปริศนา
ธรรมลึกมากของเขาน่ะ
ธรรมของหลวงปู่น่ะเยอะ แล้วก็ลึก
อยู่ๆ ใครจะนึกออกเอาตรูมาจอง
เออ เอาตรูมาจอง จองก็เจ็ดเด้อ
แต่ถ้า
จองก็เจ็ด
แต่ถ้าทางนี้
72
แต่ทางนี้จะคิดว่า
721
ให้หาปูหาปลาแล้วล่ะ
อ๋อ 721 721 เราไปถวายของก็ 21 เหมือนกัน
อ๋อ
21 22
เออ เรากี่
อ๋อ
ก็ยังบอกว่าถ้าใครชอบเมื่อกี้ก็ให้ตัดเลขที่ว่าเขียนไว้ให้มันตรงกัน ก็ให้ดึง 2 ลงมา ก็จะเป็น 412
412 อ๋อ
ก็จะให้ตัดออกมาเป็น 412
อ่ะ มัดตรูฮะ ตรูสองอัน สอง จักเรียก
สองอัน แล้วก็ไม่ให้มัดอยู่ด้วยกันเลยนะ ให้มัดฝั่งนู้นอันหนึ่ง ฝั่งนี้อันหนึ่ง
อ๋อ มัดแยกกันด้วย
เสียวจะมา 71 ตัวเดิมนี่
นี่จองก็ 772
ครับ
แต่ 71 72 นั่นแหละ
71 72
ก็ให้จอง
อันนี้เสร็จแล้วป่ะพี่แนง
เสร็จแล้ว
ทำตามความฝันเสร็จแล้ว
ฝันแล้ว
อ่ะ
ก็บอกหลวงปู่จองให้แล้ว
จองให้แล้ว
จองให้แล้ว
เจ็ดให้แล้ว
เอาเงินให้ลูกหลานด้วย
จริงๆ ต้องเอาเงิน
ให้ใส่ปลาให้
ต้องเอาเงินยัดเข้าไปแล้วก็ปิดฝาไว้ แต่
เอาเงินของทิศพันธ์ไปใส่ก่อน ตรูละ 20 บาทก่อน คุณผู้ชมนะครับ อ่ะ ให้พี่แนงใส่ไปนะครับ
ครับ นี่ก็จะใส่ให้เป็น
ครับ ช่องขุมทรัพย์พญานาคใส่ก่อนเด้อ ใส่ตรูนะครับ เพื่อได้
ได้ทอง ได้เงิน
ได้เงินได้ทองไหลมาเทมา อ่ะ สองข้างเลย อ่ะ เป็นใส่แบงค์ไว้ก่อนเนาะ นะครับ อ่ะ ใส่ให้หลวงปู่ก่อน สาธุเฮงๆ ประเดิมก่อน ประเดิมก่อน
เดิมก่อน
นะครับ อ่ะ สองข้างเลย นี่ก็ อ่ะ จัดไปพี่แนง อ่ะ เพิ่มอีกสองข้างเลยนะครับ สาธุ สาธุ
รวยทรัพย์
ขุมทรัพย์พญานาคใส่แล้ว
ทีนี้ก็ให้ได้เป็นหมื่นๆ ล้าน
เป็นหมื่นๆ ล้านเนาะ 20 ล้านเนาะ
เป็นแสนๆ ล้านเลย
ใส่ 20 ล้านเลย
ครับ ล้าน
สาธุ สาธุ อ่ะ ตรูครับ นี่ตรู ฝันว่าได้ตรูก็ได้จริงๆ นะครับ หลวงปู่ให้เอาตรูมาใส่ไว้สองตรู อ่ะ แล้วแต่ตีความฝันเอาเด้อนะครับ ความฝันพี่แนง อ่ะ มือเอาออกไปได้
โอ้ ได้ติด
เอ้า มือติด โอ้ย มือติดตรู โอ้ย เกือบเลย โอเค รวยๆ ครับผม สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ สวัสดี FC ทุกท่าน พบกับผมทิศพันธ์ช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับ คุณผู้ชมนะครับ พาคุณผู้ชมมาที่ถ้ำพี่แนงอีกแล้วครับ คุณผู้ชม ในที่สุดนะครับ พี่แนงก็เข้าอีกแล้วนะครับ สามตัว สองตัวนะครับ งวดนี้ก็ตามต่องวดนะ ยินฝันอีกแล้วนะครับ พี่แนงเจ้าของถ้ำนะครับ 417 714 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ
ครับ
ก็หลายคนหลายท่านก็ถูกกับพี่แนงนะครับเนาะ พี่นางก็เหมือนกันนะครับ บนล่างเช่นเดียวกันนะครับ เจ้าของถ้ำก็แอดก็ได้ซื้อเทียนซื้อธูปแล้วก็ซื้อเครื่องดื่มนะครับ FC ที่นะครับที่ฝากมานะครับ ปัจจัยนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับเนาะ แอดก็ได้เอามาซื้อเทียนใหญ่นะครับ ให้พี่แนงจุดเนาะ ให้พี่แนงจุดให้เลยนะครับ ชื่ออะไรเนาะ เมื่อเช้าเนี่ย พอดีเครื่องโทรศัพท์แอดแบตหมดนะครับเนาะ ว่าจะอ่านชื่อให้นิดหนึ่งเนาะ เดี๋ยวจะมาบอกหลวงปู่ให้เด้อนะครับ ชื่อในโทรศัพท์อยู่เมื่อเช้านี้ครับ
ธูปถวายให้หลวงปู่
ครับเนาะ ให้พี่แนงเป็นสะพานบุญให้นะครับ จุดให้เลยนะครับเนาะ จุดไว้เลยนะครับ จุดให้หลวงปู่สรวงนะ เพื่อเปิดโชคเปิดลาภนะครับ FC เอ๊ะ ชื่ออะไรเนาะ ทิศพันธ์จำไม่ได้ แต่เขียนชื่อไว้อยู่เด้อนะครับเนาะ เขียนชื่อไว้อยู่ ไม่ได้เอามา แต่อยู่ในไลน์อยู่นะครับ พิมพ์ไว้ในไลน์นะครับ ก็สาธุด้วยนะครับ เทียนคู่หนึ่ง แล้วก็ธูปด้วยนะครับเนาะ ช่วงเข้าพรรษาเดี๋ยวแอดก็จะเดินถวายธูปเทียนใหญ่ๆ อย่างนี้แหละ อาจจะได้จุดได้หลายวันนะครับ เพื่อส่งแสงสว่าง เขาเรียกว่าสว่างทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สว่างทั้งเราที่เขาเรียกว่ามืดนะครับ จิตใจก็เรียกว่าคิดอะไรไม่ค่อยออกนะครับเนาะ ก็จะได้จุดธูปให้แสงสว่าง กดแชร์กดไลค์นะครับ อยู่ในถ้ำพี่นาง อยู่ต่อหน้าหลวงปู่สรวง เดี๋ยวพี่แนงเปิดเครื่องดื่มถวายหลวงปู่หมดเลยพี่แนงนะครับ เปิดด้วยนะครับ เดี๋ยวดูเลขวันนี้นะ ขอดูฝาเลขวันนี้ให้ FC ได้ <laughs> จัดเลยให้หน่อย เดี๋ยวไม่ทันนะครับ พี่แนงให้เลขวันนี้ใช่ไหมนี่
ครับ นั่นแหละ
เดี๋ยวแอดขอดูได้ก่อนนะ 663 มา คุณผู้ชมนะครับ ที่ชมอยู่ในขณะนี้ 663 นะฮะ ทำไมไม่ค่อยชัดเลย 663 เด้อนะครับ 663 ทำไมมองผ่านกล้องก็เหมือนเลข 7 แต่ว่า 663 นะครับ อ่ะ ใครไม่มีเลขวันนี้ก็จัดไป
ไม้กวาดด้วย มีไม้กวาดให้หลวงปู่ด้วย
ถวายไม้กวาดด้วยนะครับเนาะ
ไม้กวาด
FC แอดก็ซื้อไม้กวาด
ทำความสะอาดอย่าง
ก็สวัสดีพี่แนง อ่ะ อ่านอย่างนี้พี่แนงก็ถวายหลวงปู่
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่แนงอย่างเป็นทางการนะครับ อ่ะ
สวัสดี
เป็นยังไงบ้างงวดนี้
ทุกท่านด้วย
ครับ
สวัสดีคนที่ได้รับชม งวดนี้ก็ฝันนะเนาะ ว่าฝันมัน ฝันตั้งแต่วันก่อน ไม่ ก่อนมันหวยออกบ่ หรือว่าหลัง <coughs> ฝันก็จำไม่ได้ ลืมเหมือนกัน
ลืมเหมือนกัน โอ้
แต่ว่าฝันใหม่นี่แหละ ฝันล่าสุด
ฝัน อ๋อ ฝันหลังหวยออกแล้ว
ครับ ฝันว่าปู่ขาวนะ ก็บอกว่าให้เอาอะไรนะ เอา เขาเรียกอะไรนะ เรียกตรูนะ เรียก
ตรู อ๋อ
ไส้นะ
ไส้บ่ ตรู เอ๊ะ
ตรูใช่ไหม เรียกอะไร ไส้หรือเรียกอะไร
ไส้บ่ แอดก็จำไม่ได้ ตรูนะครับ ภาษาเขมรเรียกตรู คุณผู้ชมจำได้ก็พิมพ์มาได้ ตรู ไส้บ่
ตรู เรียกไส้ไหม ไอ้ที่ ไส้ปลาน่ะ รอบบ่ รอบบ่ หรืออะไรนะ
นั่นแหละ ไอ้ที่กันตรึมเขาร้องตรู ไอ้ตรู ตรู วิเมียนเจริญยางอะไรหรือเปล่านี่แหละ
นั่นแหละ ก็ปู่เขาบอกว่า เนาะ เอามาผูกไว้ตรงนี้ให้เขา เขาจะเอาไปใส่อะไรนี่นะ
อื
<laughs> ก็ถ้าตีเป็นเลขก็ ใส่ก็ตรูก็จะตีเป็นใส่ก็5เนาะจะตีเป็น5เป็น5เป็น
ใส่
จองก็7
จอง
ครับก็จองก็7ตรู2ก็ตีเป็น2
27
ครับก็ยังไม่ได้เอามาผูกให้หรอกตรูอยู่ที่บ้านนั่นแหละ
ออกฟันเอาตรูก็จะเอาตรูมาปลูก
ครับ
เอา
ก็จะมาผูก
ตกลง FC จะฟังรู้เรื่องไหมตรูเนี่ยอะไรฮะตรูเนี่ย
เป็นเขาเรียกรอบเรียกอะไรเนี่ยรอบเรียกไซนี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะ <laughs> ก็ไม่ค่อยรู้จัก
อืม
เรียกอะไรเรียกตรูนเรียกไซไหมไซหรือรอบนี่แหละ
ใส่รอบ
เรียกมันเรียกได้หลายอย่างเนาะมันเรียกไซก็ได้ รอบก็ได้ แต่ว่ารอบมันจะเป็นอันใหญ่ไหมไซจะเป็นเล็กๆไหม <laughs> แต่ที่บ้านเราเรียกตรูเนาะ
อื
ตรูรวบเป็น
ม
ตรูรวบ เขาเอามาให้มาเอามาผูกเอาไว้ ฝั่งนู้น
ใครฝันว่าหลวงปู่ใช่ไหม
ครับปูขาวนะ
ปูขาวนะครับปูขาวก็บางทีก็จะเป็น
ครับ
ปูขาว
ก็ ลูกตาซอนะลูกตาซอก็จะเป็นปูหลวงปู่สวงแหละแต่ว่าผมจะเรียกหลวงตาซอ
หลวงปู่ขาวอ๋อ อ๋อก็คือหลวงปู่สวงอ๋อ
ครับ แต่ ถ้ามาให้ผมเห็นก็ส่วนมากก็จะเป็น ใส่ชุดขาวนะก็เรียกเขาเรียกแต่ลูกตาซอลูกตาซอนะก็เรียกแต่ปูขาวปูขาว
อ๋อ ปูขาวปูขาว
ลูกตาซอลูกตาซอ
บางทีหลวงปู่ก็จะใส่ชุดขาวด้วยเนาะ
ครับแล้วก็จะผมยาวไม่ เป็นไม่ผมโล้น <laughs> ส่วนมากจะเห็นหลวงปู่ก็จะเป็นผมยาวมากกว่า
มีผมยาวส่วนใหญ่เนาะเมื่อ
ครับ
ก่อนหลวงปู่ก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้นเนาะหลวงปู่
ก็จะ ครับแล้วก็ใส่แต่ชุดขาวมาส่วนมากก็จะเห็นแต่ชุดขาว
อืม
ก็รอบนึงที่ฝันว่าหลวงปู่ขาวมายืนอยู่ตรงนี้ก็เช้ามาก็ปู่ขุนแสนก็ท่านก็ได้บอกว่าจะเอารูปเหมือนหลวงปู่มาตั้งไว้ที่นี่ อันนั้นก็ฝันก็หลวงปู่มาบอกว่าเขาจะมาอยู่ที่นี่ เขามาบอกว่าภูขาวนะเขาบอกว่า ท่านก็บอกว่าท่านจะมาอยู่นี่หลวงปู่ขาว
ครับ
ก็เช้ามาก็ปู่ขุนแสนท่านก็บอกว่า จะเอารูปเหมือนของหลวงปู่มาตั้งที่นี่สององค์ ก็ในความฝันก็หลวงปู่มาบอกก่อนอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็ปู่ขาวก็มาบอกเหมือนกัน
ว่า
บอกว่าให้เอา ใส่มาแขวนไว้ตรงนี้อันหนึ่งอันหนึ่ง
อ๋อใส่คือตรูมาแขวนไว้นะครับ
ครับเข้ามาแขวนเอาไว้
ใส่
แขวนไว้ฝั่งละข้าง
ใส่ ลักษณะยังไงนะพี่เนงคือกลมๆที่เขาจะทำจากไม้ไผ่
กลมๆไม้ไผ่ยาวๆนะที่
เขาใส่ปลา
ครับ ก็จะมีเขาเรียกงา
อ๋อ
บางอันก็จะเป็นงาข้างบางอันก็จะเป็นงาตรงกลางเลย
อ๋อเวลาปลาเข้าไปก็ออกไม่ได้
ครับ ครับก็จะเป็นใส่เขาเรียกใส่รอบ
อ๋อตรู
อะไรสักอย่าง <laughs> ถ้าจำไม่ผิดก็ แต่ที่บ้านเขาเรียกตรู แต่บางพื้นที่เขาเรียกรอบ บางพื้นที่เขาก็รอบเรียกไซ
เรียกไซ
ครับ
อ๋อ แต่ทิด
ใส่ปลา
แต่ทิดพันธุ์เรียกตรูไว้ก่อนนะ เพราะว่า
ครับ ตรู แต่ที่หลักๆ เรียกตรูเหมือนกัน
เรียกตรูเลยครับ